ชุดที่ใส่อยู่นี้ได้แรงบันดาลใจจากชุดนักเรียนไทยจ้า สั่งตัดเป็นหมื่น เป็นชุดที่ใส่แล้วคนทั้งงานทักเลยนะ แรงบันดาลใจก็ได้มาจากชุดนักเรียนไทยและก็บาร์บี้เรื่อง The Nutcracker ค่ะ นี่ก็จะเป็นเสื้อนักเรียนส่วนนี้ก็จะเป็นกระโปรงนักเรียน แต่ว่าทำออกมาในรูปแบบฟูฟูวิงวิงเริ่มจากบนเลยนะคะ อันนี้ก็คือปกเสื้อนักเรียน อันนี้ก็คือโบนักเรียนแล้วอันนี้ก็คือ detail กระดุมค่ะ เป็นกระดุมกาบเพชรเพื่อเพิ่มความวิงวิงให้กับชุดไง ส่วนตรงแขนและตรงอกเราก็เพิ่มความฟูฟ่องโดยใช้ผ้าที่ฟูฟูวิงวิงนะคะ เวลาเดินพรมแดงแล้วโดนแสงนะ คือมันสวยระยิบระยับมากเลยทุกคน ส่วนตรงช่วงนี้ก็จะเป็น closet นะคะ เพราะน้องอรไทยชอบ Barbie The Nutcracker ซึ่งนางเอกเขาเป็นนักบัลเล่ค่ะ โดยชุดนักบัลเล่ก็จะเป็น feel ประมาณนี้ก็คือใส่คลอเซ็ตแล้วก็กระโปรงฟูฟูมันก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมากระโปรงนะคะ ด้วยความที่คอนเซปต์เราคือนักเรียนไทย ก็เลยเลือกกระโปรงเป็นสีน้ำเงินค่ะ กระโปรงอันนี้ตั้งใจทำให้เหมือนกระโปรงนักบัลเล่ค่ะ ก็จะมีความฟูฟ่อง น้องอรไทยก็เลือกใช้ผ้า glitter มาทำเป็นกระโปรงค่ะ เพราะเวลาออกงานกลางคืน ไฟมันตกกระทบมาแล้วมันเรืองแสงมากเลย และตอนไปงานน้องอรไทยก็จะใส่ถุงเท้ากับรองเท้าตามในรูปเลย บอกเลยว่าน้องอรไทยชอบชุดนี้มาก น้องอรไทยดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้ตัดชุดนี้ออกมา เพราะมันได้ represent ความเป็นน้องอรไทยและก็ความเป็นนักเรียนไทยด้วย และทุกคนล่ะ ชอบชุดนี้กันไหม คอมเมนต์กันมาหน่อยนะ